โอเค แชร์ damage หน่อย นี่กางโล่ให้กับเพื่อนๆเป็น เออ เออ นี่แหละแชร์ damage สวัสดีครับพี่นี่ต้อนรับสู่เกม RoV เช่นเคยครับได้มาสอนเล่นตัวละครอย่างซิปกันนั่นเองนะฮะตัวละคร tank support นั่นเอง ไปดู skill กันเลยดีกว่ากันนะครับผมไปเลย let's go โอเคกันครับ เราจะมาดูที่ passive skill ของซิปกันครับ passive skill ของซิปก็คือ เมื่อซิปตัวพองขึ้นเขาจะสร้างความเสียหาย ยี่สิบห้า หน่วยต่อวินาทีแก่ศัตรูรอบๆ ซึ่งความเสียหายนี้จะเพิ่มขึ้นต่อเลเวลของเขาและสร้างความเสียหาย สอง เท่ากับ creep และ monster ป่า ซึ่งถือว่าเป็นตัวละครที่โคตรดีเลยก็ว่าได้ แต่ว่าถามว่าพองตัวยังไงเหรอ ก็เพียงคุณทำการกด skill สองนั่นเอง นี่แค่นี้ใช่ไหมฮะ คือสร้างความเสียหายของตัวละครติมี่นั่นเอง แต่ว่าความเสียหายก็มาจาก skill สามนั่นเองเนาะ โอเค งั้นเรามาดูที่ skill หนึ่งกันนะครับ skill หนึ่งของตีมี่เนี่ย ผมแนะนำว่า skill นี้ดีมากๆ และมีผลในการพลิกสถานการณ์ได้โคตรดีเลยก็ว่าได้ skill หนึ่งกันครับก็คือ ซิปจะทำการพ่นคำสาปสร้างความเสียหายเวท แปดร้อย หน่วยและ stun ศูนย์จุดห้า วิ จากนั้นจะทำการเชื่อมเป้าหมายกับศัตรูใกล้ๆ ถ้าไม่มีจะวิ่งช้าลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า จากนั้นสร้างความเสียหายเวท สองร้อย ทุก ศูนย์จุดห้า วิ แก่ศัตรูแรกเป็นเวลา สี่ วิ โดย โดย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายครึ่งคนหนึ่งที่ได้รับจะส่งไปอีกคนหนึ่ง การเชื่อมต่อจะขาดหากศัตรูอยู่ห่างกันเกิน หรือก็คือจะทำการ stun นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราทำการเชื่อมต่อนะ นี่พี่นี่เห็นไหมแล้วก็จะสร้างความเสียหายต่อเนื่อง นี่ประมาณนี้เห็นไหม แล้วไอการเชื่อมต่อและสร้างความเสียหายพวกนี้ไอไอที่มันเชื่อมเชื่อมกันเนี่ย มันทำการแชร์ damage ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ซึ่งมันเป็น skill ที่โคตร โอ พี ของซิปเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเรานั้นทำการแชร์ damage และให้เพื่อนทำการรวมโจมตี มันก็จะทำการสร้างความเสียหายต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนทำการแชร์ เอ้ยถ้าเกิดว่าอีกฝั่งนั้นไม่ไม่หนีออกห่างจากการหรือยังไม่กางโล่หรือฮิวอะไรพวกนี้ มันก็จะทำการแชร์ damage ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จนกว่าทำการเดินออกห่างฮิวหรือว่ากางโล่นั่นเอง ซึ่งความเสียหายเอ่อความสามารถของ skill หนึ่งของตีมี่เนี่ย เอ้ยของซิปเนี่ย เป็นความสามารถที่โคตร โอ พี เลยก็ว่าได้ ถ้าเกิดว่าคุณทำการสแปมดีๆนะ แล้วก็ skill ที่สองนะครับอ๋อโทษที แล้วก็ skill หนึ่งเนี่ยมีผลกับ creep ด้วยนะ มีผลกับ creep ด้วย creep เอ้ย Dark Slayer หรือไม่ก็ Abyssal Dragon มีผลหมด มีหมดทุกผลทุกอย่าง และเกิดว่าคุณเอา skill หนึ่งไปทำการแชะไปการปาใส่ Dark Slayer โดยที่อีกฝั่งนั้นกำลังตีอยู่เนี่ย มีโอกาสสิทธิ์สูงที่เรานั้นจะได้ได้ buff Dark Slayer มา แล้วส่วนอีกอีกฝั่งก็จะทำการตายก่อนแบบเลือดอีกฝั่งเลยนิดนึงใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่าเราทำการแชร์แชร์เอ้ยถ้าเกิดเราทำการพ่นพ่น skill หนึ่งเข้าไปเนี่ย มีโอกาสสิทธิ์สูงที่ฝั่งนั้นโดน skill Dark ของ Slayer ตายก่อนอะไรแบบนี้ เพราะว่า Dark Slayer เนี่ย skill ความอะไรก็รู้ๆอยู่ว่า Dark Slayer เนี่ยใน patch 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 นี้เนี่ยโคตรแรงเลยก็ว่าได้เนาะอ่าเราจะไปที่ skill สองกันนะครับ skill สองเนี่ยก็ทำการดูดซับให้กับเพื่อนๆได้ หรือไม่ก็ทำการดูดดูดกินมันเองก็คือทำการเก็บออมนั่นเอง แบบว่าให้เพื่อนนั้นไปปะทะที่หลัง หรือไม่ก็เราทำการแบบดูดซับเพื่อนแบบให้เพื่อนนั้นไม่ให้โดนตี แล้วให้อีกฝั่งนั้นมาตีเราแทน แล้วก็ทำการเก็บ creep ก็ได้ หรือไม่ก็ทำการเอา creep เข้าไปทักก็ได้ ก็ขึ้นแล้วแต่ว่าคุณจะเอาซิปไปทำอะไรอะเนาะแถมซิปนี้มีความสามารถเพิ่มเติมก็คือ เมื่อเราทำการดูดซับเพื่อนๆใช่ไหมมันก็จะทำการเอา เอส พี สูงสุดของซิปเนี่ย เอาอ่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ของ เอส พี สูงสุดของซิปไปให้ อ่ากางโล่ให้กับเพื่อนๆได้เพียงแค่สามวิเท่านั้น ซึ่งแต่ว่ามันมีโอกาสที่อีกฝั่งนั้นทำการโจมตีก็ค่อนข้างสูง ซึ่งมันก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าไอ้กางโล่พวกเนี้ยมันก็ทำการดูดซับ damage อะไรพวกนี้ได้ด้วยเนาะใช่แล้วก็แล้วก็ตัวละครซิปก็ทำการฟื้นฟูกับตนเองได้ด้วย สี่ร้อย หน่วยนั่นเองนี่ ซึ่งมีความสามารถอย่างนี้ได้เลย คุณสามารถไปอ่านรายละเอียดได้เลยนะครับ ตามนี้ได้เลย โอเค และนี่คือ skill สุดท้ายของตัวละครอย่างซิปนะครับ skill สุดท้ายของซิปก็คือซิปทำการกลิ้งไปยังทิศทางที่กำหนดเป็นเวลา สี่ วิ ในระหว่างนั้นซิปจะทำการป้องกันสถานะและพร้อมกับสร้างความเสียหาย ห้าร้อยเก้าสิบ หน่วย และทำให้ศัตรูถูกกลิ้งผ่านลอยขึ้น หนึ่ง วิ ศัตรูที่อยู่สุดทางจะวิ่งช้าลง สามสิบเซนเป็นเวลา สาม วิ หากกลิ้งไปชนสิ่งกีดขวางซิปจะทำการเด้งไปทางอื่นและและความเร็วเพิ่มขึ้น และระหว่างสามารถกดใช้ skill อีกครั้งเพื่อทำการยกเลิก skill และ skill นับ cooldown ตามระยะเวลาที่ใช้ไปนั่นเองนะครับผม ซึ่งซิปนั้นก็ skill ultimate ก็คือทำการกลิ้งประสาทตัวนั่นเอง และสามารถทำการชิงได้ด้วยนะ แต่ว่าชิงได้ค่อนข้างเอ่อกดฟิสิกส์ค่อนข้างที่จะโยนทิ้งเลยก็ว่าได้ เพราะว่า ไอ้ฟิสิกส์เกมนี้แม่งไม่แม่งห่วยแตกมากเลยเอาจริง อ่ะเดี๋ยวผมไอ้นี่ดู นี่เออตามนี้เลยเห็นไหมนี่คือ skill ultimate ของซิปนั่นเองนะครับ ซึ่ง skill ultimate ของซิปนี่ก็คือทำการกลิ้งใส่ศัตรูและทำให้อีกฝั่งนั้นลอยขึ้น ศูนย์จุดหนึ่ง วิ แล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวละครซิปเนี่ยทำการชนกำแพงหรือชนอะไรต่างๆใช่ไหมตัวละครซิปนั้นก็ทำการเด้งไปเด้งมา แล้วก็ทำให้ตัวละครซิปนั้น เคลื่อนที่เร็วขึ้นกว่าเดิมตามนั้นนั่นเอง แล้วก็มันเอาคำนวณจากไอ้นี่ด้วยก็คือจำนวนจากแบบกดการใช้ skill เนี่ยแบบยกเลิก skill ใช่ไหมก็ skill จะรับ cooldown ตามระยะเวลาที่ใช้ไปนั่นเองนะครับผม ซึ่ง skill ultimate ของซิปเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลาค่อนข้างนานมากๆเลยนะครับผม โอเคตามนั้นเลยครับผม โอเค ถามว่าการ combo ได้ไงฮะ การ combo คุณไม่ต้องไป combo กับมันฮะ คือมัน combo ไม่ค่อยได้ฮะ แต่ว่ามันสามารถทำการสแปมศัตรูได้ฮะ เพราะว่า skill ทำมาหากินของซิปเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่สอง สอง skill skill หนึ่ง skill สองนั่นเอง ที่จริง skill ทำมาหากินของ skill สามถามว่ามันทำมาหากินได้ไหมทำได้ แต่ว่ามันต้องดูทีมด้วยว่าทีมมันนั้นมันเล่นได้ไหมนั่นเองนะครับผม ซึ่งการ combo ง่ายๆก็คือ skill หนึ่งแล้วก็ให้เพื่อนร่วมช่วยช่วยกันรุมรุมตู้นั่นเองนะฮะ อันนั้นคือง่ายๆเลย หรือไม่ก็ทำการกดเชื่อมต่อกดกลิ้ง แล้วก็ทำให้ฝั่งช้าลงแค่นั้นเองอืมนี่แหละครับคือการ combo ของซิป แล้วก็ skill สองก็ทำทำการเปิดโล่ให้เพื่อนนั่นเองนั่นแหละฮะนี่คือการ combo ของซิปง่ายๆอืม มีแค่นี้จริงๆใช่แค่นี้จริงๆครับแต่ตามใครที่อยากเล่นก็สามารถเล่นได้นะเพราะว่าเป็นตัวละครที่เล่นง่ายด้วยแถมแถมเอ่อถ้าถามว่า ถามว่ามีคนเล่นในในปัจจุบันนี้ไหมก็ยังมีอยู่นะแต่อาจจะยังแบบยังไม่ขนาดนั้นเพราะได้จากว่าในปัจจุบันมันเป็นตัวละครที่ เล่นดีแต่แค่ว่ามันมีตัวละครที่ดีกว่านี้และแถมตัวละครซิปเนี่ยมันต้องใช้ตัวละครที่ เอ่อแบบคนอยากเล่นจริงๆอ่ะเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่สามารถพลิกสถานการณ์แล้วก็มันเป็นตัวละครที่แบบสร้างโอกาสให้กับทีมค่อนข้างที่จะน้อยที่จริงมันก็เยอะแหละแต่ว่ามันเป็นมันมีตัวละครอื่นที่มันดีกว่านี้ไงนะอืม โอเคก็เราไปดูที่ item กันเลยดีกว่านะครับผม และนี่คือเซต item ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ครับผมรองเท้ารองเท้าอ่าทุกทีอ่าลูกอ่าล้างสถานะเอ้ยลดลด cooldown ลดลดความเร็วศัตรูแล้วก็ทรอยแล้วก็ shield แล้วก็ไก่อาเซตพวกนี้เลยที่จริงคุณจะไปเล่นเซตอื่นก็ได้ที่จะเอา เอ เอ็กซ์ พี เยอะๆสูงๆแต่สำหรับผมคือเซตพวกนี้จะโอเคกว่าเนาะ แต่ใครจะเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนก็เรื่องของพวกคุณเลยเพราะว่าอันนี้จะเป็นเซตที่ผมจะแนะนำแค่นั้นเองเนาะ ส่วนพลังแฝงก็ตามนี้เลยส่วนใหญ่ถ้าเกิดอยู่บนน้ำหรือได้รับ เอ่อฟื้นฟูเพิ่มอะไรเพิ่มก็มันก็ใช้ตัวละครซิปนั้นทำการแบบไปยืนเข้าปะทะแบบค่อนข้างแบบเข้า teamfight เขาได้ค่อนข้างง่ายเนาะแล้วก็ recover หรือทำการ Q หรือ X ก็ทำการฟื้นฟูนั่นเองส่วน rune ก็จะเป็นพวก rune tank นั่นเองนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับผมนี่อ่านดูผลสรุปได้เลยนะครับส่วน skill Challenger ผมแนะนำให้เอา Flicker มาโอเคกว่าเนาะเพราะว่า Flicker มันก็แบบว่ามันเอาไป combo กับ กับ skill ultimate ลงได้เนาะอืมตามนั้นนะครับผมโอเคงั้นเราไปเริ่มเล่นจริงกันเลยดีกว่านะครับไปเลย let's go
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
โอเคมา เริ่มแรกผมแนะนำให้คุณอัพ skill หนึ่งก่อนนะครับเพราะว่า skill หนึ่งนั้นทำการแชร์ damage ได้ค่อนข้างดีกว่าแถม skill สองมันก็แทบไม่ได้ช่วยอะไรในช่วงต้นเกมมันช่วยได้ก็เฉพาะตอนที่มันมี ulti เท่านั้นผมก็เลยคิดว่า skill หนึ่งจะโอเคกว่านะในการแชร์ damage และยิ่งถ้าเกิดว่าตัวละครทีมเราไปตีทำการตีใส่ศัตรูหรือไม่ก็ตีใส่ใส่พวก creep แล้วถ้าเกิดว่ามันโดนศัตรูเนี่ยมันก็ทำการเคลียร์เลยได้ค่อนข้างดีมากๆเลย อ่ะเห็นไหมดูสิเห็นไหมดูดิดูความแรงสิ นั่นแหละครับคือความประโยชน์ของ skill หนึ่งเออสวย เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะโอเคยังอยู่ว่าแต่ทีมนู้นทำไปไหนหมดหมดวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ทาชิเอ๋ออยู่ไหนเอ่ย โอเคยังอยู่เนาะยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
กำลังไป
กำลังไปกำลังไปจบบนจบบนจบบน โอ้โหเดิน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  โอ้ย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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วงต้นเกรไม่เป็นไร เอ้ยวึบมาฮ่า แม่งเอ๋ยมาจ้ามาเร็วหน่อย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เออ สวย ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรช่วงต้นเกมช่วงต้นเกมไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ที่แน่ๆคือระวังระวังทาชิด้วยนะรู้สึกว่าทาชิจะจบเลนบอล โอ้ยไม่โดนเว้ย ขอตั้งหน่อยพี่จ๋าวพี่จ๋าวจุดจ่วยขอตั้งหน่อย เออแชร์ damage หน่อยสวยนี่อ๋อถ้าเกิดถ้าเกิดว่าการแชร์ damage เนี่ยถ้าเกิดว่ามีตัวละครอะไรตัวละครอะไรตายเนี่ยมันก็จะทำการเกิด stun แป๊บหนึ่งนะแค่แป๊บหนึ่งเท่านั้น ใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆแล้วก็ระวังเรา คอยดูด้วยนะคอยดูด้วยนะคอยดูด้วยเออเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปด้วยก็ได้อ่ะเดี๋ยวฉันไปด้วยก็ได้ เดี๋ยวฉันไปด้วยเดี๋ยวฉันไปด้วยโอเคกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป โอเคแชร์ damage หน่อย นี่กลางโลกกับเพื่อนๆเป็นไงบอกแล้วมันโคตรช่วยเลยเป็นไง ผมบอกแล้วว่า skill หนึ่งของซิปเนี่ยมันค่อนข้างแรง เอ้ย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  โอเค ระวังด้วยนะฮะระวังด้วยนะฮะ
skill ultimate พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะครับผมโอ้ย ไปเลย let's go แม่งเอ๋ยไม่ถึง ไอ้อะไรเออนี่แหละครับนี่ซิปกับล้อเลียวไม่รู้ขโมยยังไงก็เถอะ <laughs> อุ้ยแต่แต่ในร่างรู้สึกว่าจะปวดหัวแฮะ ไปด้วยไปด้วยไวด้วย ฮ่าฮ่า โอ้ยอะไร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  เฮ้ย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 โอ้โหทำการแชร์หน่อยทำการแชร์หน่อยเออโอ้โห ว้าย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 มัน มันไม่โอ้ยไรเฟิลผ่านตา ฉันเห็นนะโว้เออมันได้ด้วยว่ะ เออตายไป สวยเป็นไง เอาว่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เออเล่นอะไรกันเล่นอะไรกันครับเนี่ยผมละงงจริงๆเลยหรือคุณลืมไปเลยเปล่าว่าผมมี skill ultimate เอ้ยถอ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 ย bye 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 โดนด้วยว่ะ เดี๋ยวมาระวังหน่อยนะครับอีกฝั่งมีทั้งทาชิแล้วก็ไบรอนเหรอเออน่าจะไบรอนแหละ มันเล่นบ้าแล้ววะนะ อืมแชร์ damage หน่อย เราคงไม่ต้องเดินให้กับเพื่อนๆแล้วมั้งเพราะดูจากสภาพแล้วเราเรียกน่าจะสู้ได้อยู่เนาะ โอ้แม่นว่ะ วาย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  โอ้ย ใจเย็นๆครับใจเย็นๆนี่ยังช่วงต้นเกมอยู่นะครับนี่ยังช่วงต้นเกมอยู่ โอ้ my god โคตรแม่นเลยว่ะแม่นเกิน เฮ้ยแต่อีกฝั่งโห โดนทุกนัดเลยครับ เมื่อกี้โดนเหรอวะ ทำไมล่ะ ชี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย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 มาจ้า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 ใจเย็นๆหน่อยมาจ้า โอเคโดน damage คูณสองไปถึงจะเกือบสองก็เถอะ โอ้ยโอ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้โหเบาบิวเลยจ้า เออ เออฮะ เอาสิเอาสิเอาสิ เฮ้ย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  อือหือ ปึ๊บอือหือสวยงาม ไอ เอาสิ เออไม่โดนเนาะโอเคอืม น่าเสียดายจังระยะก็เกือบโดนแต่ก็ไม่ตาย โอเคอย่างไรป้อมล่างเราก็ได้แล้ววะ โอ้อย่างนั้นก็ขัดขวางการการวาร์ปได้เนาะ แต่มาจาทีมเรานี่คือเอาไม่หยุดเลยเนี่ยสองป้อมเลยนะ สองป้อมเลยนะ ว่าแต่อ๋อเจอกับไบรอนนี่เอง ว่าแต่เอาสองป้อมได้ไงวะเนี่ย อุ้ยตายแล้วมาไหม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  ไม่มาเนาะโอ้ยน่าเสียดายจังไม่มีวาร์ป อืมน่าเสียดายจังเลย เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออเรียวมะเรียวมะเออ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 นั่นแหละมาจ้าเออเก็บมาเออนั่นแหละเก็บงานได้อย่างสวยงามเลยเก็บงานได้อย่างสวยงามเลยแถมเราได้ exit ได้อย่างตึงๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นมาไอ้นั่นมาระวังระวัง one shot นะระวัง one shot กลับบ้านเกิดนะโอ้ วาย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  วาย เอ้าชิบหายแล้ว โอ้โหแม่งโดนดึงว่ะชิบหายขอโทษด้วยเพื่อน เออเออนี่แหละแชร์ damage เห็นไหมแชร์ damage มันมีประโยชน์เป็นไงมาจ้าเก็บงานเป็นไงมาจ้าเก็บงานโอ้โห โคตรดีเลย skill จะมาหากินเนี่ยโอ้โหน้ำตาไหลแป๊บหนึ่ง เอ้ยโอ้ อันนี้ไม่ใช่ความผิดที่เราแล้วล่ะ แถมแถมเองอยู่ไกลไปด้วยเอาจริง เราก็เลยไม่สามารถทำการดูดดูดได้ด้วย skill มันอยู่ไกลอ่ะ กะว่าเออกะว่าจะแชร์แบบอ่ะ กดผิด <laughs> คุณไม่เห็นอะไรเนาะเออคุณไม่เห็นอะไรแหละดีแล้วเออไม่ต้องเห็นอะไรดีแล้ว วันแน่ เมื่อกี้อะไรวะ สวยงามมะ
ข้าอมอะไรเข้าไปวะ
อ้าวไม่โดนเหรอเนี่ย
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิดเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
คลิปอยู่ไหมคลิปอยู่ไหมไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
เสร็จข้าละ ข้าน่ะคือคนพิเศษลืมไปแล้วหรือไง
เออลืมไปแล้ว ไม่โดนแฮะ
Light the way for me. ตัวติดกันไปซะ
เฮ้โย สวยพี่สวย อ้าวรอดหมดแล้วเนี่ย วันจะ เกิดจะไปรับลูกกระสุนแทนไหมล่ะ ใจเย็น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 เออใจเย็นเย็นครับใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นนะ เอ้ยใจเย็นเย็นนะใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น เอาไงเอาไงมาป่ะมาป่ะ เออเอาสิเอาสิเอาสิ ปึ๊บโดนสกิดทีนึงโอ้โหรอดหมดทั้งทีมเลยโอเคเรียบร้อยเป็นไงล่ะครับกับฝีมือการเล่นตัวละครอย่างซิปซึ่งซิปถือเป็นตัวละครที่เล่นง่ายมากเลยแต่ว่าต้องเล่นดีๆกันนะครับอย่าไปโยนเกมนั่นเอง ที่จริงคุณเอาเอาคลิปอะไรพวกนี้ไปทำการเคลียร์เคลียร์เลนป้อมก็ได้นะแต่ว่า เอ่อถ้าอีกฝั่งเกิดเยอะไปมีโอกาสสีสูงที่เราจะตายก่อนผมแนะนำให้คุณดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่าคุณคุณจะใช้ตอนไหน skill สอง skill ultimate นะครับผม นี่กดไลค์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 แล้วยังกดกดกด subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะ โอเคและนี่คือสถิติสถิติการเล่นของผมนั่นเองก็มี kill หนึ่งตายหนึ่งแล้วก็ช่วยสิบสี่ ช่วยเยอะกว่าที่คิดแฮะ ส่วนรายละเอียดก็ตามนี้เลยซึ่งส่วนใหญ่ก็ชนะแค่กลางเกมนั่นเอง เออตั้งแต่เล่นมาทีไรผมจะชนะกลางเกมไว้ตลอดเลยเออแต่ช่างมันเถอะก็ดีกว่าพวกพวกสูงๆอ่ะพวกสูงๆแม่งส่วนใหญ่จะเป็นพวกชนะท้ายเกมซะมากกว่า เอาเถอะนี่นี่คือฝีมือการเล่นของผมนั่นเองซึ่งผมนั้นก็มักจะจนกว่าชาวบ้านแต่ก็อย่างนั้นก็ขอให้เพื่อนๆช่วยพาทีมชนะก็เพียงแค่นี้ก็ก็จบที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคให้ทุกคนโชคดีกับการเล่นเกมนะครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย